เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่เข้าวะ นี่เรียกว่าสถานการณ์เข้าได้เข้าเข็มเฮ้ยเข้าแล้วชิอ้าวยังเว้ยอะไรวะ มันทำไมมันยากเย็นเหลือเกินจะเย็บเกงในเว้ย เฮ้ย
พี่บอลโอ้โหยังไม่เสร็จอีกเนี่ยนี่ทำมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยไอ้สนเข็มแค่นี้มันยากอะไรกันนะกันหนาโถเอ้ยมานี่
อืมอืมนะ เออ ก็เออ อืม อ่ะคือ
เฮ้ยเดี๋ยวทำเองไม่เรื่องดูนี่ดู
ขอโทษครับ ฮะครับดูอยู่ครับ
ดูและเรียนรู้และจำเอาไว้นะ
อือหือกลิ่นอย่าดมดิ
โอ้โห นี่เออทำไมมัน
อืม
มันเน่าขนาดเนี้ยฮะ
พอดีกินลาบก้อยมา <laughs> โทษที
อุ้ย นี่ดูนี่ดูนี่
อืม
เสียบเข้าแบบนี้ชึบ
เฮ้ย
นี่ไง ได้แล้วเห็นไหม
ทำไมง่ายงั้นน่ะ
ไง easy โอ้ยเอามานี่
ฮะ
เดี๋ยวเย็บเองก็ได้ไปเอาน้ำมาดิ
อุ้ย เออโอ้
ทำอะไรไม่เป็นก็ไปเอาน้ำมาง่ายสุดแล้วไปเร็วอุ้ย
ครับ ครับได้ครับ ครับ ไปเอาน้ำให้นะครับ
คนยิ่งร้อนๆอยู่
ทำไมต้องว่ากันขนาดนั้นด้วยก็ไม่รู้ เฮ้ย น้ำเปล่าสะอาดสะอาด ว้ายหนักมือไปหน่อยอุ้ยตายห่าแล้วกู ทำลายหลักฐานเรียบร้อยเมียไม่ด่าแล้วทีนี้
มาสักทีนะทำไมไปเอาน้ำเอานานจังเลย
นี่ คือแบบว่าน้ำเย็นๆจ้ะที่รักช่วย
เชี่ย
คืออุ้ยสถานการณ์เหมือนในการ์ตูนนางเอกต้องซึ้งแล้วใช่ไหมจังหวะนี้
สำลัก เฮ้ย
น้ำจ้ะ
กูรู้ รู้กูรู้เออกูรู้แล้ว
น้ำน่ะ โอ้ย ไม่เป็นไปดังคาดเออคือ
เฮ้ย
เออ
ถือน้ำมาแค่นี้ยังต้องหกยังต้องสะดุด
อืม เออ ครับ
ใช้ชีวิตยังไงเนี่ยฮะมันถึงได้ห่วยได้ขนาดเนี้ย
ก็กินข้าวแล้วก็โตมาเฉยๆครับ
กวนตีนอีกจะไปไหนก็ไปเลยไปไม่อยากเห็นหน้าอุ้ยไปไหนก็ไปไป
ขอโทษครับ โอ๊ยโอ๊ย ครับ ครับอันนี้น้ำครับ
ไป ไม่แดกแล้ว
อุ้ยน้ำก็ไม่เอาไปก็ได้โอ้ย
เฮ้ย
อืม
หงุดหงิดผัวเฮงซวย ห่วยแตกจริง
ชีวิตมันเศร้าขึ้นมานั่งน้ำเน่าอยู่บนดาดฟ้า เฮ้ย ทำไมชีวิตเรามันห่วยแบบนี้วะ ทำอะไรก็ไม่ดี มีแต่หน้าตาเราเนี่ยแหละที่ไม่ได้ทำอะไรดันดีเฉยเลยอืมอ่ะเฮ้ย ไง เฮ้ยเออคือมันมาจากไหนวะทางลงก็มีอยู่ทางเดียวทางขึ้นก็มีทางเดียวมาจากไหนเนี่ยไงฉันชื่อ Reborn ฮะเออ Reborn รู้จักแต่ลีลีข้าวสาร Reborn ไหนวะ แล้วเราเคยรู้จักกันเหรอโอ้ยรายละเอียดยิบย่อยตรงนั้นน่ะไม่ต้องสนใจหรอกว่าแต่นายเหอะมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะก็แค่มานั่งปลดทุกข์เอ้ยปรับทุกข์ก็แค่มานั่งเพื่อทบทวนชีวิตอะว่าทำอะไรก็ห่วยไปหมดอืมอย่างนี้นี่เองชีวิตมันห่วยสินะ มันห่วยยังไงเหรอลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมฉันเนี่ยเป็นไลฟ์โค้ชที่เก่งมากเลยนะบอกให้ฉันอาจจะช่วยนายได้ก็ได้นะจะดีเหรอเดี๋ยวแม่งถมถุยอีกคืองี้ เรานะ แค่ซักผ้าเนี่ย ผ้ายังขาดเลย เสียงเลยวะอุ้ยมันมือไปหน่อยกูเป็นรูเลยเมียด่าแน่ชิบหายอุ้ย
เนี่ยเรื่องเป็นเงี้ย
เอางี้นะเอาไงอย่าไปคิดมากเลยเสื้อขาดแค่ตัวเดียวยังไงเมียก็มีเสื้อเป็นสิบอยู่ละแล้วไหนจะเรื่องทอดไข่อีกอะ <laughs> เฮ้ยตลกเว้ย เฮ้ยกินอะไรไม่ไหม้วะว้าย โอ้โหเกลียมเชียว
มัวแต่แชทใช่ไหมแอบคุยกับสาวใช่ไหมฮะถึงได้ไหม้ขนาดเนี้ย
เปล่าครับดูคลิปลุงพลอยู่คิดดูดีๆนะบางคนอาจจะชอบเกรียมๆก็ได้ไม่ผิดหรอกเชื่อพี่
ครั้งล่าสุดนี่หนักเลย แยกเกลือกับน้ำตาลไม่ออก
หวานชื่นใจแน่แบบนี้เมียจะต้องชมเรา
โดนเมียด่ายับเลยอ่ะ ให้ทำน้ำหวานมาให้ไม่ได้จะดองไข่เค็ม
โอ้โหอันนี้มึงก็เกินไปนะเฮ้ยเกลือกับน้ำตาล โอ้โหเครียด
เอาจริงๆนะ ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนชีวิตห่วยๆแบบนี้ได้อะมันก็คงจะดี
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งรันทดยิ่งฟังยิ่งอนาถ คือจริงๆแล้วอ่ะฉันอ่ะสามารถช่วยนายได้นะ
ฮะ พูดจริงป่ะเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยช่วยได้จริงเหรอเฮ้ยช่วยไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหน็บไว้ในร่องตูดเอามาก็อึ๊บนี่
เฮ้ยเดี๋ยว พี่บอลอยู่ไหนเนี่ยหิวพี่บอล พี่บอลอยู่ไหนเนี่ย
นี่เรากำลังจะตายแล้วเหรอเนี่ย
หิวข้าวแล้วนะพี่บอล
เรามาได้เท่านี้เหรอเนี่ย
พี่บอล ไปไหนแล้วเนี่ยหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่บอลอยู่ไหนพี่บอล
ชีวิตเรานี่มันช่างห่วยสิ้นดีเลย
เฮ้ยหายหัวทั้งวันหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่บอล
แต่เราจะยังตายไม่ได้
พี่บอล
เสียงเมียกำลังเรียกเราอยู่
พี่บอลอยู่ไหน
เรายังตายไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชวบ ได้ยินว่าหิวมาแล้วจ้ะ ข้าวไข่ดาวฉบับชาววังนี่รับไป
แค่ไข่ดาวมึงมีชาววังด้วยเหรอวะ เฮ้ย ดูดีผิดปกติขอเชฟป้อมชิมหน่อยสิ อืม งับ
อืม อร่อย รู้แล้วชาววังเป็นยังไงเห็นวังเลยมันแน่นอนอยู่แล้ว
นี่มันไข่อะไรทำไมอร่อยจัง
อืมนี่ไงไข่สดๆจากไก่ไงล่ะจ๊ะ
โอ้โหไข่ไก่ธรรมดาทำไมมันอร่อยขนาดเนี้ย
น้ำครับคุณผู้หญิง
โอ้โหแม้แต่น้ำก็ยังดูหรูหรา อ้ายสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนหาดทราย
แน่นอนสิจ๊ะแม้แต่น้ำเปล่าพี่ก็ไม่ปล่อยให้รสชาติไม่ดี
เอ้ย มือถือแบตจะหมด เฮ้ยที่ชาร์จอยู่ไหนนะ เฮ้ยที่ชาร์จติดอยู่ในแก้วเอาออกยังไงล่ะทีเนี้ยเฮ้ยเอาออกไม่ได้ทำยังไงดีเนี่ยโถ่เอ้ยต้องทุบซะแล้วมั้งเฮ้ยนี่
ช้าก่อนชโตมะเตะ
ฮะ อุ้ย
ไม่ต้องทุบเดี๋ยวพี่จัดการให้เอามานี่
โอ้โหเฮ้ย
โยนมันทิ้งไปเลย
วันนี้แปลกๆเฮ้ย
เดี๋ยวพี่เคลียร์เองพี่เรียนมาจากอาจารย์ใน TikTok เรียบร้อย
โอ้โหฉลาดล้ำโลก
นี่เป็นยังไงไม่ต้องทุบแก้วด้วย
เฮ้ย ทำได้ยังไงอะโอ้โหเฮ้ยนี่พี่บอลไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อะ
ทำไมถึงเปลี่ยนไปเหรอสาเหตุก็เพราะ นี่ไงเล่านี่ไง
เออเอาคิวกูแล้วสินะเนี่ย
นี่แหละคือตัวช่วย
เออเออใช่ครับผมเองครับ
เยี่ยม very good
ดีจ้า สุดยอดเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะชื่อดัง Hitman Reborn download ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store
ไม่พี่อาจจะนิดเดียว แค่นี้เลย
What? กล้องเปียก What? กล้องเปียก กล้องเปียก
พี่เราต้องโดนไม่ใช่เหรอ
เช็ดกล้อง เช็ดกล้อง
พี่เราต้องโดนไม่ใช่เหรอเนี่ย ผมควรจะถ่ายอยู่ตรงนี้